หมดไวแท้ ขับไปเร็วก็หมดไว ไปทางไหนวะ ทำไมสกูตเตอร์ขับไปเร็วก็หมดไวจัง หมดไวแท้ มาแล้ว มาแล้ว โอ้ย ฮะ
เฟี้ยงใส่ทำไมหิน
ขอโทษ
แล้วรถฉันพังอ่ะ หินนะ หินหน้ากระจกแตกนะ
ขอโทษครับ
ผู้ปกครองอยู่ไหน
ฮะ
ผู้ปกครองอยู่ไหน
ไปไหนไม่รู้
คิดเหรอคิดว่ามันดีเหรอ ฮะ คิดว่ามันดีเหรอ ไปหาผู้ใหญ่บ้านนะ
ฮะ
ไปไหม
ฮะ
ไปหาผู้ใหญ่บ้านไหม
ไม่ได้ไป
ไม่ไป พ่อแม่ไปไหน
ฮะ
พ่อแม่ไปไหน
ไปได้
ดูดีๆไม่ใช่ดี
ฮะ
หินมาโยนใส่รถฉัน
อืม
เออ แล้วรถฉันกระจกมี
ขอโทษครับ
ทำทำไม ขอโทษหายไหม ถ้ารถฉันกระจกแตกคุณมีปัญญาใช้ไหม
ใช่
บ้านอยู่ไหน
อยู่ในนู่น
กลับไปบ้าน กลับไปบ้านขี่รถนำเลย
ฮะ
ถ้าไม่งั้นเรื่องถึงเรื่อง เออ พี่ น้องคนนี้อยู่บ้านไหนคะ โยนใส่รถหนู
เขาไม่เต็มอะค่ะ น่าจะมีคนอยู่หรือมั้ง
ไม่เต็มอยู่เข้าใจไหมแต่อันตรายมากเลยนะ หินโยนใส่หน้ากระจกรถอ่ะ
เนี่ยไม่ได้โยน ในงานเหรอ
อยู่ในได้
ใครอยู่บ้าน
ฮะ
ใครอยู่บ้าน
ไม่รู้
ไป ทำพี่เขาทำไมไปโยนหินใส่พี่เขาทำไม
ฮะ
หืม
อืม
ไปโยนใส่รถพี่เขาทำไม
อืมสั่งเขา
พี่ไม่ได้ขับรถเร็วนะ พี่ก็ขับมาพี่ก็ชะลอ
ขอพี่แรงขับเร็วนะ
พี่เขาเคยโยนใส่หลายรอบแล้ว
ชะลอ
แม่เขาไม่ค่อยดูเท่าไหร่
โห โยนเสร็จแล้วขี่จักรยานหนีด้วยนะ ขี่หนีด้วยนะ
แตกเหรอคะ
ไม่รู้ว่าแตกหรือเปล่า ยังไม่ได้ดูแต่เห็นหินไง
ซุยเด็ก
โอ้อย่างนี้ถ้าเกิดว่าโยนใส่มอไซค์นี่จะเป็นยังไง โอ้โหตายเลย แบบนี้
ไปไหน
กลับบ้าน